เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ Happy Learning เราพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดเชียงใหม่ เอมี่รู้ไหมว่าสัปดาห์นี้ทีมงานของเราจะไปที่จังหวัดอะไร
รู้ค่ะพี่เมย์แล้วก็รู้ด้วยนะคะว่าทีมงานของเรานะคะได้บุกไปที่ศูนย์อาเซียนที่กศนจังหวัดเชียงรายค่ะ ถือว่าบุกไปทุกซอกทุกมุมเพื่อไปได้ประโยชน์และความรู้ดีๆ มาให้คุณผู้ชมได้ชมกันค่ะ
ถ้างั้นอย่ารอช้าไปชม Happy Learning กันเลยค่ะ
ช่วง Happy Learning
May I introduce myself? May I introduce myself?
จังหวัดเชียงรายถือเป็นอีกหนึ่งพื้นที่การศึกษาที่ทางกศนจัดให้เป็นศูนย์อาเซียนศึกษาค่ะ ซึ่งทุกภาษาจะได้รับการสอนตามหลักสูตรของชั่วโมงการเรียนที่เหมาะสม เพียงพอต่อผู้เรียน และที่สำคัญคือแม้ผู้ที่ไม่มีพื้นฐานด้านภาษาก็สามารถมาเรียนได้ค่ะ
ศูนย์อาเซียนศึกษาของจังหวัดเชียงรายเรามีวิชาพื้นฐานก็คือภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารนะคะ แล้วก็มีภาษาจีน ภาษาพม่านะคะ เราจะเน้นเรื่องของการสื่อสารเบื้องต้นก่อนนะคะ เราจะเรียนรู้นอกห้องเรียนด้วยเพื่อจะได้ประสบการณ์ของผู้เรียน เวลาพบชาวต่างชาติจริง ๆ อาจจะการตื่นเต้นอะไรจะได้ลดน้อยลง ก็อยากจะให้ทุกๆท่านนะคะ ได้มาเรียนรู้เรื่องของภาษา
และนอกจากที่อำเภอเมืองแล้ว ทีมงานเราได้มีโอกาสเดินทางไปชมศูนย์อาเซียนศึกษาที่อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงรายอีกด้วยค่ะ นอกจากบรรยากาศสบายๆแล้ว ที่นี่ยังมีสื่อการเรียนการสอนที่ครบครันอีกด้วยค่ะ
ในส่วนของกศนเชียงแสนได้รับหน้าที่โดยตรงนะครับในเรื่องของการให้ความรู้พื้นฐานในด้านภาษาของประเทศกลุ่มอาเซียนทั้งหมด แต่เน้นไปที่ภาษาจีนกับภาษาอังกฤษก่อนนะฮะเราก็มีสื่อพวกแบบเรียนคู่มือที่วิทยากรได้ผลิตขึ้นในระดับหนึ่ง คือมันมีสื่อบุคคลนะคือวิทยากรที่เป็นอาสาสมัครมาจากประเทศจีน แล้วก็วิทยากรที่เป็นคนไทย
อยากเรียนค่ะ เวลาเขาพูดภาษาจีนเราก็จะพูดไล่ค่ะ
ขอเชิญชวนเพื่อนๆที่สนใจจะเรียนภาษาจีนนะครับ ก็เชิญได้ที่กศนครับหอสมุดเชียงแสนนะครับ
สนับสนุนโดยสำนักงานกศน กศนคือการศึกษาตลอดชีวิต